ไปครับผม วันนี้เราไปไหน
ไปไหนอ่ะ
จะไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ ไป
นี่ดีกว่าถามคุณรู้หน่อยวันนี้ไปไหนครับ
ไปเราจะไปนี่ครับเกาะงามน้อยงามใหญ่และเกาะทะลุ
งามน้อยงามใหญ่
เดี๋ยวเราไปดำน้ำกันเดี๋ยวตามไปดู
นี่ดีกว่า วัดกันตรงนี้ดีกว่า เออต้องอย่างนี้
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า เอ้ยแม่งให้ดูนี่คนดู อย่างกับสีดำด้าน ดูดิ ดูดิ น้ำค้างทำไมน้ำค้างภาคใต้แม่งแรงจังวะ น้ำค้างภาคใต้คือแบบแรงมากอ่ะ อันนี้คือแบบ ตื่นมา6 โมงนิดๆว่าจะออกไปหาอะไรกินแบบ เช้าๆแบบปาตั้งโกอะไรเงี้ยนั่งกินหน้ารีสอร์ทอะไรเงี้ย ก็จะเอารถยนต์ไปครับ ส่วนวันนี้นะครับ นี่บรรยากาศให้ดูนี่ เป็นไง รีสอร์ทนี้มีแต่ฮาร์เลย์ จอดกันคนละหลัง คนละหลัง คนละหลังนี่ แล้วก็มีรถ นี่ครับไม่รถตู้ service ของกลุ่มเรานะครับ วันนี้เรามี ไปดำน้ำดูปะการังที่ไหนสักที่ตอน 7ตอน8 โมงนะครับ ตอนนี้6 โมงกว่าๆก็ เดี๋ยวขออนุญาตออกไปหาอะไรกินแล้วเตรียมตัว เจอกันอีกทีน่าจะบนเกาะหรือว่าบนเรือหรือว่าที่ไหนสักที่ ยังไงตอนเช้านี้ไปดูภาพ insert สวยๆ ยามเช้ากันครับ โอเคมาดู เช้าวันนี้ เราจะล่องเรือ ไปที่ไหนสักที่หนึ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่ๆสมาชิกเขาเป็นคน จัด โปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไป8 โมงเช้าเรามีขึ้นเรือสปีดโบ๊ทขึ้นไป ถ้าให้เดานะ มันจะเห็นเกาะเกาะหนึ่งอยู่โน่นนะมันจะเห็นเกาะแบบไกลๆเลยอะไกลๆอยู่ตรงนู้นน่ะ ก็น่าจะนั่งเรือไปดำน้ำอะไรประมาณนี้ครับก็เดี๋ยว วันนี้เราจะไปเที่ยวกันในรูปแบบสายพักผ่อนกันจริงๆนะครับหลังจากที่เมื่อวานเราก็เหนื่อยกับการ ขับขี่รถมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องเหนื่อยกับการ เล่นน้ำนะครับผมแต่คือพอวันนี้คือแบบเอาจริงนะ ทุกทริปที่ไปเนี่ยผมแม่งแบบไม่ค่อยได้ตื่นมาแบบ ไม่ค่อยได้ตื่นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันนี้แม่งได้ตื่นมาดูแบบ เชี่ย โอเคแหละ พอมันได้เริ่มอย่างนี้ต่อไปหลายๆทริปก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ ตื่นเช้ามาดูบรรยากาศแบบ ดูดิ ดูดิ ตื่นเช้ามาดูบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยแม่งคือแบบ ทำไมกูไม่เป็นคนตื่นเช้าตั้งแต่แรกวะอะไรอย่างเงี้ย นะพอมาเช้าๆมันก็จะเฟี้ยวๆประมาณนี้ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหาอะไรกิน แล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปท่องเที่ยวกัน นะยังไงเดี๋ยวเก็บภาพ สวยๆมาให้แล้วกันนะ โอเคนะไม่มีอะไรละตื่นเช้ามาเพื่อมาดูบรรยากาศนี้แหละเดี๋ยวกำลังจะขับรถออกไปซื้อปาท่องโก๋ให้เมียนะครับผมไม่รู้จะเจอหรือเปล่า ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่ตั้งใจขับรถยนต์ออกมาเพื่อ ไปซื้อปาท่องโก๋ให้เมียนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันไปซื้อของก่อน ทำไมเขาเท่จังอะดูดิโอ้โหนั่งรับแสงเช้าโอ้โห ทำไมเขาเท่จังวะ นั่นไงไม่พูดอะไรหน่อยเหรอวิดีโอมั้ง
ไปครับผมวันนี้เราไปไหน
ไปไหนอ่ะ
จะไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะไป
นี่ดีกว่าถามคุณรู้หน่อยวันนี้ไปไหนครับ
ไปเราจะไปนี่ครับเกาะง่ามน้อยง่ามใหญ่และเกาะทะลุ
เก็บง่ามน้อยง่ามใหญ่
เดี๋ยวเราไปดำน้ำกันเดี๋ยวตามไปดู
เย้เช่วิถียูทูบเบอร์ว่ะ
มาถ่ายรูปก่อนนะครับ
ถ่ายรูปก่อนครับผมโอเคครับถ่ายรูปครับ
จุดถ่ายรูป
จุด
มือพระพุทธเจ้า ไหนพี่
อ๋อ
สีส้มๆเนี่ยครับ
อ๋อ จินตนาการให้เป็นแบบ เป็นนิ้วเป็นนิ้วเป็นนิ้วนะเป็นนิ้วแบบจินตนาการให้มันเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ get feel ป่ะ ฝ่ามือพระพุทธเจ้านะครับผม อ๋อหมิวเอามาเลยกระป๋องนึง โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่นี่นะครับ เกาะฝ่ามือพระพุทธเจ้านะครับผม หัวเรือว่าไงครับผม <laughs> ร้อนแต่ก็ยังอยู่หัวเรือนะ
เจ๊อ้อยไม่ไหวแล้วดูหน้าเจ๊อ้อย
ครับ อันนี้คือเรือผู้สูงอายุ นะเราเรือวัยรุ่นนะเรามีเพลงด้วยเป็นไงเหงาดิไม่มีเพลงเหงาเลยฝั่งนู้นน่ะเหงาเลยไม่มีเพลง เอาเพลงอยู่ในใจด้วย หมู่บ้านชาวประมง เก็บรังนกเปล่าเราอะ เก็บรังนกเปล่า ฮะเก็บรังนกเปล่าเอาไหม8 เมตรนะเขาบอกอ่ะ ล่าสุดพรีเซนเตอร์แฟนต้าแล้ว คือต้นมะม่วงเบา ต้นมะม่วงเบาเนี่ยเจ้าถิ่นมาเนี่ยเราเจ้าถิ่นมาเนี่ย โอ้ต้นมะม่วงเบาอยู่ข้างบนนะ โอ้มีบ้านถล่มด้วยอ่ะ
เพื่อนเนี่ยต้นมุ่งเบาอ่ะ เพื่ออะไรเนี่ยแฟนต้าถ่ายเพื่ออะไร
อันนี้ที่เห็นคือเป็นหมู่บ้านใช้คำว่าหมู่บ้านได้ปะ ไม่ได้เดี๋ยวใช้คำว่าบ้านดีกว่า บ้านคนเฝ้าครับบ้านคนเฝ้า รังนก เขาบอกว่าพี่เขาบอกเป็นสัมปทานเกี่ยวกับเกาะรังนกอะไรเงี้ยก็เลยมี
บ้านมุ้ยมีหลายอัน
ใช่ เห็นป่ะ เฟี้ยวเลยว่ะ สวยมากครับดู นี่ไงเขาเรียกว่าการท่องเที่ยว
ความในใจความในใจ
นะ อันนี้คือโอ้โหเฟี้ยวๆเลยอ่ะดูดิแม่งอยู่กันจริงเลยนะ ดูครับ
มีหมาด้วยเหรอเอามีหมาด้วย
มีร้านค้าด้วยเหมือนจะมีร้านค้าด้วยประเด็นอ่ะ ประเด็นแม่งเหมือนจะมีร้านค้าด้วยประเด็นอ่ะ โอเคป้าเดี๋ยวเราดำน้ำจุดนี้ครับ เขาบอกความลึกประมาณอยู่ที่ประมาณ8 เมตรครับผม ไหวไหมครับ8 เมตร
เราต้องลงไปถึง8 เมตรเลยเหรอ
ใช่ครับผม8 เมตรครับ
ไปดำจับหอยนางรม
เราอยู่ข้างบนก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ความลึกอยู่ที่ประมาณ8 เมตร โดดเลยเหรอโดดเลยเหรอเฮ้ยเรารีบอ่ะเรารีบอ่ะ เรารีบอ่ะ เรารีบอ่ะ
ชิบหายแล้วขาก็ยาวแตะหอยเล่นปุ๊บขึ้นมาโอ๊ย
ฮะ
มึงเป็นเป็ดปะเนี่ยไอ้สัส
ไป ไปเดี๋ยวเราเล่นน้ำกันครับผม
หูตรงนี้ถ่ายสวย
เอายังอ่ะเอายังอ่ะพี่อาร์ต เอาดิโดดเลย ต้องโดดเลยมั้งอันเนี้ย โน่นลำนู้นเขาโดดแล้วนะ เอาโดดแล้วโดดแล้วรอไทยอยู่เอาแล้วเอาแล้วนี่วัดกันตรงนี้ดีกว่า วัดกันตรงนี้ดีกว่า ต้องอย่างนี้
ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทันเอาไว้ ถ่ายไม่ทันขึ้นมาไหม
เอาลำนู้นลำนู้นนิ่งเลย ไอ้เอ้ย ลงไปโคตรเท่เลย
ทำไมอะ
นะครับ ไปเดี๋ยว
ชูชีพดีกว่า
ชูชีพดีกว่าเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวลงน้ำนี้นี่หน่อยๆโดรนไม่น่าบินครับอันตราย ไม่กล้าบินโดรนอ่ะ เอาตรงคือไม่กล้าบิน เดี๋ยวมันอะไรจ่อม เดี๋ยวโดรนแม่งจ่อมก็เลยแบบไม่บินดีกว่าเราถ่ายเก็บฟุตตรงนี้แล้วกันบรรยากาศประมาณนี้ครับ เรามากันเรือกัน3 ลำเห็นไหม3 ลำ นี่1 2แล้วก็ลำเรานี้ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอเที่ยวก่อน แล้วไงว่ากันอีกทีนะครับดูตรงนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดอะไรได้กดไปแม่งเลย โอเคนะตึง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 นั่นแหละตามนั้นเลย ไปขอเที่ยวก่อน บาย เอาแล้วจังหวะนี้ต้องโดดโชว์แล้ว
แว่นหลุดต้องลงธรรมดานั่นแหละ
เท่ๆเลย ไม่ลงแบบเท่ๆเหรอ
ลงแบบธรรมดาแว่นหลุด
ดูดิโอ้โห
แว่นหักไอ้ได้ยุ่งเลยนะ
ต้องใส่แว่นลงด้วยเหรอ
ไม่กล้าลงอ่ะดิต้องกลัวดิ กลัวเรื่องจริงเลยนะกลัว
กลัวอะไร
มันจะลึกปะวะ
โดดกันลืมล่ำลืมล่ำน่ะ
ต้องมีในเรือเราลงคนหนึ่งก่อน
ฮะ นี่ดู ให้แบบ professional มาแล้วโปรมาโดดหน่อยดิ
มาโดดลงกล้องหน่อย
ทิ้งยาวกว่าเดิม
ติ๋มมาช่วยเพื่อนเพื่อนหน่อยเพื่อนไม่ไหวเพื่อนเล่นน้ำ
ใจไม่ได้ใจไม่ได้
เพื่อนอยากเล่นแต่เพื่อน
ใจไม่ได้
พี่ข้างหลังพี่ข้างหลัง
เฮ้ยหาเล่นเจ้าของเรือแล้ว
เอาแว่น
เลย
กูอยากได้แว่น
อันนี้คือส่วนตัวแว่นส่วนตัวเหรอ
ไม่รู้ใคร
อ้าวของพี่เขาดิเอาเมียเอาพี่เอา
เอา
หน่อย
เออพี่ต้องใส่แว่นค่ะ
นัดหยิบไปหน่อยนัด เอาแบบเด็ดๆเลย ยังไง บอสของจริงมันต้องอย่างนี้
ผมโดด
ไม่กางเกงอ่ะทิ้งเถอะ
มันแรงครับ
เอาทิ้งเถอะทิ้งโอ้โหแม่งเอ้ย
แล้วนี่นั่งอยู่ข้างหลัง
หมดเลยครับ พร้อมยัง
เอายังอ่ะเอายังอ่ะแบบเฟี้ยวๆเลย เดี๋ยวดิของจริงดูดินี่ของจริงนะเป็นไงตัวอย่างมีแล้ว
รอสน็อกเกอร์
ตัวอย่างมีแล้ว
พี่ขอแว่นหน่อยค่ะ
แว่นหน่อยครับพี่
สนุกเลย
เฮ้ยปลาวานปลาวาน
โอ้ปลาวานเหรอมีปลาวานด้วยเหรอ
เฮ้ยพี่ก๊อฟ
ซูมแล้วต้อง เอายังไง
พี่ก๊อฟ
เอาโอ้โหแม่งเอ้ย
เย้มาแล้ว
ได้แล้วหนึ่งชุด ผมเรียบร้อยครับ อุปกรณ์ ในการโดดของเรา ไป เดี๋ยวเจอกัน
อ๋อ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่เกาะ อะไรนะฝ่ามือพระพุทธเจ้า แล้วให้พวกแกมาเลยมาว่ายน้ำแล้วก็ขึ้นไปกินเหล้าอีกโอ้โห ไม่ไปแล้วกรมหลวง
แฮมา
นอนดีกว่า
แฮมา
ทำไมหน้าทำไม่ไหวเลยวะ
ว่ายไปดู ลอยตัว โอ้ไปดูรังนกมาด้วย อ๋อ โอ้ย ปลา
เนี่ยเรา ลูกเรือชาวประมงอยู่แล้วมั้ง
1,700,000 แม่งขึ้นไป1.2 ล้าน
ชูชีพไม่ใส่ด้วยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ชุมพรครับ
โอ้โหทำไมต้องกอดอกเลยครับมองไม่เห็นครับผม ไหน คุยใต้น้ำคุยใต้น้ำ
ชอบเล่นน้ำครับผมชอบว่ายน้ำ
อ๋อเดี๋ยวเฉยๆเราลอยตัวได้อยู่แล้วธรรมดาชิวๆเลย
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมสัตว์ปีหนึ่งมันจะโผล่ขึ้นมาครั้งหนึ่งครับป้าวาน เฮ้ยพี่ก๊อฟ
ไอ้ที่มึงอยู่บนเกาะด้วยล่ะ ไม่เรียกอยู่อะ อยู่นู้นยอดเขานู่น หมาเรียกไอ้บิวไอ้เจ้บิวดีกว่า
เวลาเก็บรังนกแล้ว
โอ้เจอลำนี้ไปลำนู้นเหงาเลย ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ ไปหมดภารกิจเที่ยวต่อกันดีกว่า
Next station เกาะทะลุ เพราะอะไรมันถึงทะลุ คนดู มันทะลุเพราะอะไร
โดนปืนใหญ่
โดนปืนใหญ่
รัสเซีย
โดนปืนใหญ่รัสเซีย
ได้
อ๋ออัปเดตด้วย อัปเดต
ได้
อัปเดตข่าวสาร
อัปเดตข่าวสารด้วยนะ
เล่าให้ใครฟังได้ ปืนใหญ่รัสเซียใช่
เกาะทะลุว่าปืนใหญ่รัสเซีย
โดนเมื่อวาน
เกาะทะลุ ก็ไม่ได้ลงแล้วไม่น่าลงอะไรเลยไม่ได้ลงหาด
เหนียวแล้วล่ะ
ไม่ลงแล้วเพราะว่า
มีเนี่ย
อันนี้คือต้องอันนี้ลงได้อะพี่
ตีคางคกได้ป่ะ ตีคางคกได้ป่ะ
เดี๋ยวเราอยู่ไหนบอกคนดูหน่อยเร็วเราอยู่ไหนเนี่ย
อยู่อ่างทอง
อยู่อ่างทอง ไม่ได้ไลฟ์ฟุตเจ็บฟุตหน่อยเร็ว
อยู่เนี้ยนะน้ำแรงมากครับสังเกตจากกางเกงผมได้
ขาดไปแล้ว
คือขาดกันเด้าเละเลยน้ำแรงมาก
เฮ้ยลำนู้นไปแล้ว
เอามาใส่
ไอ้นี้ขอบุหรี่เลย
โอเคคนดูเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าโรงเรียน ชุมพรปัญญานุกูลนะครับเราเดินทางมาบริจาคของกัน นะบรรยากาศก็ประมาณนี้เลย นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับในมาตรการโรคเบื้องต้นก็คือเรามาบริจาคของก็จริง แต่ก็เป็นบริจาคของให้โรงเรียนนะครับแล้วก็รับมอบกันที่หน้าโรงเรียน เพื่อความสะดวกสบายนะเพื่อความสบายใจด้วยนะครับผมเพราะว่าแต่ก็อย่างที่บอกครับทุกคนที่มาสถานที่แห่งนี้คือ เราได้ทำการตรวจ ATK กันแทบทุกคนเลยแหละไม่ใช่แทบทุกคนทุกคนเลย นะครับไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศกันประมาณนี้แล้วเดี๋ยวน่าจะเดินทางไปไหนต่อวะ
ไหว้กรมหลวงชุมพรครับสำหรับวันนี้ นะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เดี๋ยวเบื้องต้นก็ไปดูบรรยากาศแล้วกันนะ โอเค ร้อนอ่ะแม่งโคตรร้อนเลยร้อนแบบ ร้อนจริงจังเลยอ่ะร้อนแบบร้อนจัดเลย นะอ่ะไป เอาไป
ยืนบนกำแพง ขึ้นก่อนเลยเจ๋งขึ้นก่อนเลย
เราทำอะไรอ่ะเฮ้ยวันนี้เราต้องหน้าที่พิธีกรเรารู้ตัวเปล่า
ไม่รู้
เอาเราขึ้นเวทีด้วยวันนี้
ขึ้นเวทีผมไม่ใช่
เอ้ยนัดอยากเฟี้ยวปะเนี่ย
นักมวยครับ
นัดอยากเฟี้ยวด้วยเปล่า
ผมไม่ใช่นักมวยไม่เคยขึ้นเวทีอยู่แล้ว
นัดอยากเฟี้ยวกับแบบก๊อฟเปล่า
เอา
ไม่อยากครับ
นัดไม่อยากเฟี้ยวแบบก๊อฟเหรอ
อยู่ไหนอยากเฟี้ยวเหรอนี่ไงคนเฟี้ยวอยู่นี่
อ๋อนัดเสี่ยวเหรอ
อาการเป็นไงเมื่อกี้
มุก5 บาท5 บาท10 บาทก็เล่นกันนะ
นี่ทำไงอย่างงี้ม่งเป็นรอยทำไงอ่ะ
เออรถล้มไงขามันสั้นขามันสั้น
ฮะทำไง โอ้เจ็บเลย โอ้เจ็บเลยเจ็บ แหม สะใจเลยนะเจออย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ากันไปต่อที่ กรมหลวงชุมพรนะครับผมตรงนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วบริจาคของสำหรับวันนี้นะครับ เบื้องต้นผมก็ต้องทำการบินล่วงหน้าไปก่อน บินทุยก็นำล่วงหน้าไปก่อนนะครับไปเส้นนี้เลย เพื่อที่จะไปบินโดรนนะสุดท้ายก็ ทำงานอีกแล้วไปทำงานกันดีกว่า ไป ตอนนี้เราอยู่กันที่ ถนนเลียบชายฝั่งทะเลภาคใต้นะครับ ตอนนี้เราก็หลังจากทำบุญเสร็จกี่คันนะให้นับตั้งแต่คันแรกเลย คันแรกนี่ ไปเฟี้ยวๆเลย โอเคก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเราจะมูฟไปยังไงรอดูอินเสิร์ตสวยๆได้เลย1 2 3 เหงาเลยเราอ่ะมาถึงที่หลังเขาเลย เป็นคนถ่ายถึงที่หลังตลอด
เขานั่งพักกันหมดแล้วอ่ะ
งานจอดเท่ๆด้วย นี่ มับเข้าให้ ถึงช้ากว่าเพื่อนตลอดเลย คนถ่าย คนอื่นเขาถอดเสื้อกันหมดแล้วอะครับผม
ถึงไหนแล้วครับ ที่นี่ที่ไหนครับ
กรมหลวงชุมพรครับผม
<sighs> ปั๊ม
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
กดผิดไปถ่ายภาพยนตร์
ก็อ๋อถ้าภาพยนตร์มันจะแบบซูมเข้าซูม มีแบบเป็นเป๊ปซี่เย็นๆแทนไหมน้อง ใช่ไหม ยังครับ
อ่ะไป
ไปไหนเอาเลยเหรอ
เปล่า
ขอพักก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกัน
เออไป
โอเคนะไป
วางแล้วนะบ๊ายบาย
วางเลยวางเลยเออ
เจ้าหน้าที่ พวกเราบริการกันเต็มที่นะครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณ ชาวดาวเทาด้วยนะครับ ที่มาเยือนจังหวัดชุมพรนะฮะทราบว่าคืนนี้เรายังนอนอีกหนึ่งคืนนะครับ ก็
ไหนอะแขวนทางไหนอะ
สถานที่จุดประทัด จุด
คนมาดูแล้วไปไหนเหรอ
แล้ว
มันกลัวเหรอ
ไปไหนแล้ว อ่า
นี่คือครั้งแรกนะที่แบบ ที่จุด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิดประตูด้วยเขาบอกให้ปิดประตู
อ้าว ยินดีต้อนรับสู่
เฮ้ย
Downtown Party
เฮ้ย
เป็นไงอากาศโคตรสุด
เฮ้ย
โอ้โหดูซะก่อน
ทำไมมืดจังวะ
นั่นดิบรรยากาศสลัวสลัว
โอ้โห
เป็นไง
โอ้โห
เป็นไง
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงเป็นไง ธรรมดาอยู่ที่ไหน โอ้ดู
โอ้โห
เป็นไงเสียวป่ะ
โอ้
เสียวเลย
โห
ไง
อิ่มแล้วเหรอ
นั่นดิหิวข้าวข้าวหมดยัง
อิ่มแล้วเหรอ
อยู่หลังเวทีหลังเวที หลังเวทีโอเค มีบุฟเฟ่อยู่ โอเค นี่คือ VIP ที่นั่ง VIP สุดยอด
เพราะเราคือ ทีม ขอโทษนะเดี๋ยวนะครับ ดาวเท่า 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 เย้
โดน โดน ยังไงก็โดน เจ็บ เจ็บเลยเหี้ยเจ็บเลย โดนทำได้เจ็บ เจ็บ เอาเฮ้ย เฮ้ย วางแผนไว้ไหมเหรอ เฮ้ย วางแผนไว้ หายใจไม่ทันเลยแม่งลง
โดนนะโดนนะ
ไอ้เหี้ยเกือบไปแล้ว ระวังตัวแล้วระวังตัวแล้วนะ
หอบแดกเลยเนี่ย